สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์อีกแล้วนะคะ เราก็จะมาเจอกันใน YouTube แล้วก็ใน Facebook นะคะ ติดตามเพจของพี่หนงได้นะคะ ออมง่ายๆ สบายๆ by Air พี่หนงนะคะสำหรับสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องหัวข้อของน้อง Air Hostess นะคะ ซึ่งเราก็ทราบกันดีว่าช่วงนี้สายการบินอาจจะต้องระงับ flight หรือว่าลดจำนวน flight บินลงนะคะ วันนี้ก็เรามีโอกาสนะคะได้เชิญน้องท่านหนึ่งนะคะ ที่จบด้านอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ด้านด้านภาษานะคะและวัฒนธรรม น้องก็จะเข้ามาให้ไอเดียนะคะว่าส่วนใหญ่แล้วเราก็ทราบกันดีว่าแอร์ส่วนใหญ่จะจบด้านอักษรศาสตร์หรือมนุษยศาสตร์นะคะแล้วก็รวมทั้งสาขาอื่นๆด้วยนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เศรษฐกิจอาจจะอาจจะไม่ได้ดีอย่างที่เคยเป็นนะคะ รวมทั้งการบินด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องก็อยากจะมาให้ไอเดียนะคะว่าสาวๆอักษรศาสตร์เนี่ย เขาสามารถนำความรู้ด้านภาษาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะคะ ในขณะที่ตอนนี้ flight ของเราอาจจะไม่ได้มีความถี่เหมือนเมื่อก่อนนะคะ หรืออาจจะต้องพยายามหางานเสริมนะคะที่จะเป็นรายได้ หรือว่ารวมทั้งนะคะสามารถเปลี่ยนสาขาหรือเพิ่มงานไปได้นะคะ วันนี้นะคะน้องก็จะเข้ามาให้ไอเดียเรานะคะว่า สาวๆที่จบด้านอักษรศาสตร์เนี่ยเขาได้นำความรู้ด้านภาษาไปใช้อะไรบ้างค่ะ เชิญเลยค่ะ วันนี้เรามีความยินดีมากเลยนะคะ ที่น้องเข้ามาจอยกับเราค่ะ
ค่ะเอ่อสำหรับคนที่จบอักษรนะคะเอ่อก็จะสามารถใช้ภาษาได้ในหลายๆอาชีพนะคะเอ่อไม่ว่าจะเป็นนักแปลหรือว่าเอ่อจะทำงานพวก Content Creation ตางๆนะคะหรือว่าจะทำงานที่สถานทูตหรือว่าองค์กรนานาชาติต่างๆค่ะเอ่อเขาจะค่อนข้าง
อืม่ อืม
require เอ่อภาษาเป็นหลักแล้วก็สามารถเอ่อ apply ในในงานพวกนี้ได้ค่ะ
อืมขอบคุณมากเลยนะคะ ก็น้องก็มาให้ไอเดียว่าสำหรับคนที่ตอนนี้อาจจะไม่ได้มี flight บินนะคะ รายได้อาจจะลดลงนะคะ งานแปลก็ยังสามารถที่จะนำความรู้ด้านภาษาไปใช้ได้นะคะ งานด้านสถานทูตนะคะ ก็ต้องลองดูว่ามีตำแหน่งอะไรที่เราสามารถที่จะ apply ได้นะคะ แล้วก็งานในกระทรวงต่างๆที่ได้ใช้ภาษานะคะ รวมทั้งงานด้านการเขียนนะคะ งานเขียนคอนเทนต์ต่างๆ ทำข่าวด้านภาษา international ต่างๆนะคะ ก็สามารถที่จะได้ใช้ความรู้ทางด้านภาษาให้เกิดประโยชน์นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ วันอาทิตย์ก็พี่หน่งก็พยายามที่จะหาเชิญเกสเข้ามาหลายๆท่านนะคะ เพื่อที่จะมาให้ไอเดียนะคะว่าถ้าเรา ช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงที่สามารถจะบินแล้วมีรายได้ได้ตามปกติเนี่ย เราจะมีอาชีพอะไรเสริมได้บ้างนะคะ วันนี้น้องเอ่ออักษรศาสตร์น้องที่มาเป็นตัวอย่างให้เรานะคะ ด้านอักษรศาสตร์จุฬาอาทิตย์ถัดไปนะคะ พี่โหน่งก็จะเชิญเข้ามากันนะคะหลากหลายสาขานะคะ ซึ่งจะมาเติมเต็มสิ่งที่น้องๆอยากทราบกันแล้วก็ถามเข้ามานะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับ follower นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับวิวต่างๆนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ที่เข้ามา แล้วหัวข้อต่างๆที่น้องอยากให้พี่โหน่งพูดนะคะ วันนี้นะคะขอบคุณน้องเอ่อน้องที่เข้ามาเข้ามาให้ไอเดียนะคะ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนนะคะ อาทิตย์หน้านะคะติดตามพี่โหน่งต่อนะคะว่าเราจะมีเชิญเกสท่านใดมานะคะ ให้ไอเดียให้ความรู้นะคะ เนื่องจากน้องเนี่ยอาจจะไม่ได้โชว์หน้าเต็มนะคะ เพราะว่าน้องยังอยู่ในสายงาน แล้วเขาก็ยังทำงาน full time กับทางบริษัทนะคะ ซึ่งยังไม่ได้ขออนุญาตทางบริษัท แล้วก็ขออนุญาตแค่ได้ยินเสียงแล้วก็เห็นส่วนครึ่งหนึ่งของหน้าน้องเท่านั้นนะคะ ต้องขอต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าน้องยังทำงาน full time ที่อื่นอยู่นะคะ ก็ต้องให้เกียรติบริษัทด้วยนะคะ ถ้าอย่างนี้เราวันนี้นะคะ เราก็ขอจบสั้นๆนะคะ วันอาทิตย์สำหรับไอเดียนะคะ งานอะไรที่เหมาะสมนะคะกับสาวๆ แอร์โฮสเตสนะคะ หรือสจวตนะคะ ในช่วงที่โควิดขวิดเศรษฐกิจไทยนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ติดตามอาทิตย์หน้านะคะ ออมง่ายๆ สบายๆ by Air พี่โหน่งขอบคุณค่ะ